สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะพามาดูสนหอมยอดแดงนะคะ นี่ จำได้ไหมคะครบ1ปีแล้วนะคะ1ปีก็ เขาก็ยังอยู่ในกระถางเดิมนะคะ ก็แค่บำรุงเขาเรื่อยๆนะคะแต่เขาก็ต้นสูงประมาณจะ120เซนแล้วนะคะ น่าจะประมาณ120นะคะ จากเดิมนะคะจะสูงประมาณนี้นะคะ ที่เป็นพุ่มถ้าเพื่อนๆจำคลิปเก่าได้นะคะ เพราะว่ามีคนสนใจมากเลยแล้วก็ถามกันมาว่า ต้นเขาจะสูงหรือว่าใหญ่ได้แค่ไหน จริงๆเขาใหญ่ได้คือเป็นต้นสนแบบต้นสนใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ตกเยอะมากเลย แล้วก็ตอนกลางวันอ่ะโดนแดดใช่ไหมคะ จะสังเกตว่านี่ค่ะ ยอดเขาจะแดงแบบนี้เลยค่ะ แดงสวยๆเลย ถ้าได้แดดดีน้ำดีนะคะ ยอดเขาจะงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะหอมมากเลย เมื่อกี้จับก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ เนี่ยจับขึ้นมาแบบนี้ก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ นี่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆถามมาเยอะว่าต้นสนเนี่ย สูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหนนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเราลงดินอ่ะเขาจะ เป็นต้นใหญ่เลยนะคะ นี่ก็ให้น้องเขาโตเรื่อยๆเลยค่ะ